สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะลองชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าดุลพินิจ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหากับคำคำนี้คำว่าดุลพินิจนะครับ ถ้าเผื่อว่าพูดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมีทัศนคติในเชิงลบกับคำว่าดุลพินิจยกตัวอย่างประกอบที่เห็นภาพได้ง่ายและชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการอนุญาตปืนขนาด.45 หรือ.357 แมกนัมนะครับแบบนี้ อันนี้คือปืน 357 แมกนัม ส่วนใหญ่แล้วนะครับนายทะเบียนท่านก็จะมีดุลพินิจไม่อนุญาตให้กับประชาชนพลเรือนทั่วๆไปนะหรือปืนขนาด.45 นะครับแบบนี้ปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืน เป็นปลอดภัยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไม่ได้รับอนุญาต บางคนเนี่ยใช้เวลาขอเนี่ยนานมาก 3 รอบก็แล้ว4รอบก็แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคำว่าดุลพินิจไม่อนุญาตให้กับคนคนนั้นมีไว้ในครอบครองนะครับ ขนาด 45 หรือ 357 นะ หรือแม้แต่บางท้องที่นะครับ ขนาด.22 กระสุนลูกเล็กๆแบบนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะสร้างความอันตรายอะไรใดๆได้นะครับ แต่บางท้องที่เนี่ยก็มีดุลพินิจไม่อนุญาตให้กับประชาชนเนี่ยครอบครองได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแตกประเด็นนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าดุลพินิจเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไร จะพูดเฉพาะสโคปของอาวุธปืนเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้กล่าวถึง จะกล่าวถึงเฉพาะอาวุธปืนเท่านั้น ปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่เนี่ยผมตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆกระบอก จับถือก็จะรีเช็คตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง เริ่มต้นดูที่ความหมายของคำว่าดุลพินิจก่อนนะครับ ก็เรียกว่าแตกไปทีละตัว ดุลนะคำว่าดุลก็คือความสมดุล ความเที่ยงธรรม นั่นคือความหมายของคำว่าดุล ส่วนคำว่าพินิจพินิจแปลว่าการพิจารณาไตร่ตรองนะครับ ดังนั้นเนี่ยรวม2คำก็คือ การพินิจพิจารณาไตร่ตรองอย่างเที่ยงธรรม นั่นคือความหมายของคำว่าดุลพินิจนะฟังดูดีมากนะครับ ทีนี้เราลองมามองนะครับในส่วนที่เป็นข้อดีของคำว่าดุลพินิจก่อนนะครับ ยกตัวอย่างของผมเอง ถ้าสมมติว่าตามบทบัญญัติกฎหมายเนี่ยประชาชนสามารถครอบครองปืนได้ตามความเหมาะสมและความจำเป็น เขียนไว้กว้างๆเท่านี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ความจำเป็นของปืนกระบอกนี้ Sig Sauer Mosquito นะครับ ผมซื้อมาเพื่อ เอามายิงนะครับ ฝึกซ้อม นะฝึกซ้อมนะครับ เท่านี้นี่คือเหตุผลและความจำเป็นของปืนกระบอกนี้ ท่านก็โอเคพิจารณาอนุญาตให้นะตามความเหมาะสมนะครับในปืนกระบอกนี้ เช่นกันนะครับ ปืน.38นะ ผมก็ยังไม่มีนะครับปืน.38 อยากจะได้ไว้สักกระบอกหนึ่งเพื่อเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับในเชิงของการกีฬาก็อาจจะให้เหตุผลท่านไปนะหรือปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะสักกระบอกหนึ่งนะครับ เช่น Sig Sauer P320 SP นะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน นะแบบนี้นะครับ มีไว้สักกระบอกหนึ่งเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน นั่นคือเหตุผลและความจำเป็น และในกรณีที่ถ้ามีปืนซ้ำกัน2ขนาดนะครับยกตัวอย่างก็คือปืนขนาด9มิลลิเมตร SIG Sauer นะครับกระบอกหนึ่งแล้วก็ตัวก๊อก19กระบอกหนึ่งปลดแมกกาซีนนะครับ เก็บปืนนะปืนปลอดภัยนะครับ ซ้ำกัน2ขนาดถ้าปกตินะครับอาจจะบอกว่า ในเมื่อคุณมีขนาด9มมอยู่แล้วเนี่ยทำไมจึงมีอีกกระบอกหนึ่งนะครับเหตุผลตรงนี้เราอาจจะชี้แจงนะครับกับนายอำเภอท่านว่าระบบการทำงานหรือว่าเรื่องของรูปร่างรูปลักษณ์เนี่ยไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะชี้แจงเป็นการส่วนตัวกับนายอำเภอแต่ละท่านเนี่ยอาจจะพูดประมาณนี้ได้นะครับว่าในเรื่องของระบบการทำงานนะครับ ต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับองศาด้ามการจับถือนะเหตุผลเหล่านี้เราสามารถที่จะนำเรียนกับนายอำเภอท่านได้ นะครับ หรืออีกตัวอย่างนึงก็คือผมเนี่ยเพิ่งจะทำการขออนุญาตปืนลูกซองสั้นหักรามไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดปี 18นะฮะ นายอำเภอท่านก่อนๆเนี่ยอาจจะมีดุลพินิจที่ไม่เห็นด้วยแต่นายอำเภอท่านปัจจุบันนะครับล่าสุดที่ผมอยู่เนี่ยปรากฏว่าท่านเข้าใจในเรื่องราวที่ผมเนี่ยนำเรียนนำเสนอท่านไปนะครับว่าผมต้องการที่จะมีไว้เพื่อศึกษา มีไว้เพื่อเผยแพร่ให้กับสมาชิกที่ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับปืนหักรามไทยประดิษฐ์ว่าเรื่องของระบบกลไกเนี่ยเป็นอย่างไรเรื่องของความอันตรายเนี่ยขนาดไหน ก็ชี้แจงท่านไปนะครับปรากฏว่าท่านเข้าใจ สิ่งที่ผมได้กล่าวไปนะครับเมื่อตอนต้นเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจของนายทะเบียนหรือว่านายอำเภอในท้องที่ที่ผมเนี่ยได้อาศัยอยู่นะครับซึ่งเป็นผลดีกับผู้ที่ขออนุญาตทั้งตัวผมเองหรือว่ากับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับที่ได้รับอนุญาตในกรณีที่ใกล้เคียงกัน ทีนี้เรามองอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องของการใช้ดุลพินิจที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตัวอย่างที่พบเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างบ่อยที่สุดนะครับในภาคประชาชนเนี่ยก็คือการไม่อนุญาตให้ประชาชนมีอาวุธปืนขนาด .357 แมกนัมนะครับ แบบนี้ หรือขนาด .45 นะครับแบบนี้ ไม่อนุญาตเพราะมองว่าเป็นอาวุธที่เกินความจำเป็นเป็นอาวุธสงครามหรือมีความรุนแรงเนี่ยน่ากลัวจนเกินไปประชาชนเนี่ยไม่เหมาะที่จะใช้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการใช้ดุลพินิจที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทั้งนี้ผมจะไม่กล่าวถึงการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆนะครับตรงนั้นผมจะไม่ขอกล่าวถึง นะเรื่องของการเรียกรับเงินใต้โต๊ะเรื่องของค่าทางด่วนต่างๆนะครับตรงนั้นถือว่าเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับคำว่าดุลพินิจอีกตัวอย่างหนึ่งในการใช้ดุลพินิจที่ไม่พิจารณาอนุญาตนะครับให้กับกระสุนปืนขนาด .22 นะครับแบบนี้ นะ นายทะเบียนนะครับหรือว่า แต่ละท้องที่เนี่ยก็อาจจะตั้งนะครับเป็นเกณฑ์ไว้ว่าอยู่ติดกับ แนวป่าเขานะครับหรือว่าแนวต้นไม้ธรรมชาติต่างๆกลัวว่าประชาชนเนี่ยจะนำไปล่าสัตว์นะครับไปยิงนกไปทำอะไรที่ดูแลไม่ดีนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการเหมารวมจนเกินไปนะครับเพราะว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องที่นั้นๆเนี่ยมีหลากหลายมาก คนที่กระทำความผิดเนี่ยอาจจะมีเพียงแค่ 1-2 คนเท่านั้นแต่ประชาชนอีก100 กว่าคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทำความผิดนะครับต้องการที่จะมีกระสุนปืนขนาด.22เนี่ยเอาไว้สำหรับฝึกซ้อมเชิงการกีฬาแต่ก็ไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตให้ได้เนื่องจากมีดุลพินิจที่ไม่อนุญาตนะครับในเรื่องของการนำไปล่าสัตว์ต่างๆตรงจุดนี้อาจจะเป็นการใช้ดุลพินิจที่ผิดพลาดนะครับเนื่องจากว่าท้องที่นั้นอาจจะไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าประชาชนเนี่ย มีการนำปืนไปล่าสัตว์ขนาดไหนนะครับเมื่อถ่วงดุลกับประชาชนในภาพรวมแต่ท้องที่นั้นกลับตัดสินว่าไม่อนุญาตทุกกรณีไปแบบนี้เรียกว่าไม่ใช่ดุลพินิจนะครับเพราะว่าการพิจารณาแล้วไม่เที่ยงธรรมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ชัดเจนนะครับกล่าวโดยสรุปคำว่าดุลพินิจเนี่ยถ้าเผื่อว่าไม่มีเลยก็คือเรียกว่าตัดออกไปเลยเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับในการใช้ชีวิตยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเนี่ยสมมติว่า บทกฎหมายเนี่ยกำหนดมาเลยว่าสั้น1ยาว1นะสมมตินะครับเป็นแนวนโยบายนะแล้วนายอำเภอท่านยึดตรงนี้นะครับโดยที่ไม่ยืดหยุ่นเลยปรากฏว่าในท้องที่นั้นก็จะมีได้เพียงแค่สั้น1ยาว1เท่านั้นนะครับเท่านั้นแต่ถ้าเผื่อว่ามีดุลพินิจนะครับเอามาถ่วงดุลเอามา balance เนี่ยก็อาจเรียกว่ามีความยืดหยุ่นในการขออนุญาตมากขึ้นอาจจะ มากบ้างน้อยบ้างนะครับถ้าเผื่อว่ามันเยอะเกินไปอาจจะมีการใช้ดุลพินิจเรื่องของระยะเวลานะครับเว้นระยะนิดนึงนะจึงค่อยขอกระบอกใหม่ นะครับอะไรแบบนี้มันก็จะมีความ balance แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็คิดว่าดุลพินิจเนี่ยมีคุณมากกว่าโทษ นะมีคุณมากกว่าโทษนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในอำเภอเจ้าพนักงานต่างๆเนี่ยก็จะใช้อำนาจที่มีไว้ตามกฎหมายนะครับอย่างถูกต้องและเหมาะสม ผมกล้ารับประกันว่ามากกว่า 80% ขึ้นไป นะอาจจะมีบ้างนะครับที่เป็นนอกแถวนะอาจจะมีสักเล็กน้อยนะครับที่มีการเรียกรับเงินเรียกรับทองนะครับหรือใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะครับแต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากๆ 80% นะครับของข้าราชการไทยเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเป็นคนดีนะอย่างไรดุลพินิจเนี่ยก็ยังคงต้องมีไว้นะครับอันนี้คือความเห็นส่วนตัว ส่วนเพื่อนสมาชิกนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างไรนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับว่าถ้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของดุลพินิจเนี่ยไปในเชิงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรก็พูดคุยกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ